สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโซโล โอเด้งแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับดาบเอ็นมะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในมังงะวันพีชในตอนที่ 1007 จู่ๆตัวละครของโคสกิโอเด้งนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งจากการปรากฏตัวในครั้งนั้นก็ทำให้กลุ่มก้าวปอกดาบแดงนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกันมันก็ทำให้คนอ่านอย่างเรานั้นตั้งคำถามขึ้นมานะว่าโคสกิโอเด้งเขานั้นเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมกันแน่ และถ้าเกิดว่าโคสกิโอเด้งที่ปรากฏตัวขึ้นมานั้นเป็นตัวจริง ดาบเอ็นมาที่เป็นดาบของโอเด้งที่โซโลนั้นใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ โซโลนั้นจะต้องคืนดาบเล่มนี้ให้กับโคสกิโอเด้งหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดโอเด้งตัวจริงนั้นกลับมา ดาบเอ็นมาที่เคยเป็นดาบโคสกิโอเด้ง โซโลนั้นก็อาจจะต้องส่งคืนเจ้าของนั่นคือโคสกิโอเด้งก็เป็นได้ โดยเรื่องราวของดาบเอ็นมาดาบเล่มนี้นั้นถูกตีโดยชิโมสกิโคซาบุโร่ และหลังจากนั้นมันก็ได้กลายเป็นดาบคู่ของโคสกิโอเด้ง จนในวันที่โอเด้งนั้นจะถูกไคโดนั้นประหาร เขานั้นก็ได้ตัดสินใจส่งมอบดาบเล่มนี้ให้กับโคสกิโทคิ เพื่อที่จะได้ส่งมอบดาบเอ็นมาให้กับฮิโยริ ส่วนดาบอเมโนะฮาบาคิรินั้นก็ได้ส่งมอบให้กับโมโมโนสุเกะ และในเหตุการณ์ในภาควาโนะโซโลนั้นก็ถูกขโมยดาบชูซุยไป เพราะฉะนั้นฮิโยรินั้นก็เลยทำข้อตกลงนะว่า เขานั้นจะส่งมอบดาบเอ็นมาให้แทนดาบชูซุย เพราะว่าดาบชูซุยนั้นเปรียบเสมือนสมบัติของประเทศวาโนะ เพราะฉะนั้นจากเนื้อเรื่องในตอนนี้นั่นก็หมายความว่าโซโล เขานั้นได้รับดาบเอ็นมามาแบบถูกต้องนะฮะ โดยการเต็มใจมอบให้จากฮิโยริเพื่อที่จะมอบดาบเล่มนี้ทดแทนให้กับโซโล แต่ว่าจู่ๆการที่โคสกิโอเด้งนั้นปรากฏตัวขึ้นมามันก็ทำให้น่าคิดนะว่า หลังจากจบการต่อสู้ในศึกภาควาโนะโซโลนั้นจะต้องคืนดาบเอ็นมาและก็แลกเปลี่ยนกับดาบเล่มอื่นมาหรือไม่ โดยเรื่องราวพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าคิดนะฮะ เพราะว่ามันก็จะน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดโซโล ถ้าเกิดว่าเขานั้นต้องคืนดาบเอ็นมาให้กับโคสกิโอเด้ง นั่นก็อาจจะหมายความว่าโซโลนั้นอาจจะมีโอกาสที่เขาอาจจะมีโอกาสได้รับแล้วก็ได้ใช้ดาบชูซุยอีกครั้งก็เป็นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ดาบชูซุยนั้นก็ถูกขโมยไปจากวาโนะ มันก็เลยทำให้ในตอนแรกโซโลนั้นถูกกล่าวหานะว่าเป็นขโมย แต่ว่าถ้าเกิดว่าการต่อสู้ในสงครามภาควาโนะนั้นจบลง จากที่โซโลนั้นถูกกล่าวหาเป็นขโมยเรื่องราวมันก็จะพลิกผันนะฮะ เพราะว่าในเวลานั้นกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะกลายเป็นผู้มีพระคุณของประเทศวาโนะ และโซโลนั้นอาจจะเป็นตำนานคนใหม่ของประเทศวาโนะก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเรื่องเล่าของประเทศวาโนะนั้นก็ได้มีการบอกไว้นะว่าซามูไรริวมาคือชายที่สามารถฟันมังกรบนท้องฟ้า ส่วนโซโลนั้นก็มีความสามารถในการฟันไคโดในร่างมังกร เพราะฉะนั้นมันก็จะน่าสนใจนะว่าหลังจบเรื่องราวภาควาโนะโซโลนั้นจะได้รับการยอมรับจากคนของประเทศวาโนะและก็ได้รับดาบชูซุยนั้นกลับมาใช้อีกครั้งหรือไม่ โดยเรื่องราวพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจไม่น้อยนะฮะ และผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นก็น่าจะคิดถึงดาบชูซุย แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็มีความลึกซึ้งมากกว่านั้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่รู้เลยนะว่าโคสกิโอเด้ง การที่เขานั้นมาปรากฏตัวต่อหน้ากลุ่มก้าวปอกดาบแดงนั้นเขามาทำอะไร และก็โคสกิโอเด้งคนนี้นั้นเป็นตัวจริงหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโอเด้งคนนี้นั้นไม่ใช่ตัวจริง มันก็แน่นอนนะว่าโซโลนั้นก็จะไม่ต้องคืนดาบเอ็นมา และก็ถึงแม้ว่าโคสกิโอเด้งนั้นจะเป็นตัวจริงก็ตาม แต่ว่าโคสกิโอเด้งในตอนนี้เนี่ยก็จะมีดาบคู่เล่มใหม่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้โซโลนั้นไม่ต้องคืนดาบเอ็นมาก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าการที่โซโลนั้นได้รับดาบเอ็นมามา ดาบเล่มนี้มันก็น่าจะเป็นดาบใหม่ที่ยังอยู่กับโซโลไปอีกนาน โดยความที่ว่าเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็ได้มีการปูนะว่า ดาบเอ็นมานั่นคือดาบที่ใบมีดนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีดำ เพราะฉะนั้นการที่เนื้อเรื่องนั้นปูเรื่องราวมาขนาดนี้ มันก็น่าจะหมายความว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้โซโล ก็น่าจะมีเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขา สามารถเปลี่ยนใบดาบของดาบเอ็นมาให้กลายเป็นสีดำได้ เพราะฉะนั้นความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมเลยคิดว่า ต่อให้โคสกิโอเด้งที่ปรากฏตัวออกมานั้นเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมก็ตาม ผมก็คิดว่ายังไงซะเนื้อเรื่องนั้นก็ไม่น่าจะให้โซโล ต้องคืนดาบเอ็นมาให้กับโคสกิโอเด้งด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องนั้นปูดาบเอ็นมาไม่ให้โซโลมากเกินไป และก็โคสกิโอเด้งไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมก็ตาม เขานั้นก็มีดาบคู่เล่มใหม่ที่มาแทนดาบเอ็นมาและก็ดาบอเมโนฮาบาคิริแล้วด้วย แต่ว่านี่ก็จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นนะฮะ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่ายังไง คิดว่าถ้าเกิดว่าโอเด้งที่ปรากฏตัวขึ้นมานั้นเป็นตัวจริง โซโลนั้นจะต้องคืนดาบเอ็นมาให้กับโคสกิโอเด้งหรือไม่ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะฮะ โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆทางช่องเรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ